นั่งตามสบาย ไม่ต้องประนมมือก็ได้นั่งตามสบาย นั่งยังไงถึงจะสบาย <coughs> ตอนนี้เราสบาย วันหนึ่งเกิดไม่สบายขึ้นมา เราจะทำยังไง ทุกวันนี้เราคิดว่าเราสบายไหม ลองตอบเต็มปากเต็มคำว่า สบายไหม ทุกวันไม่มีใครสบาย ไม่มีเลย ว่าสบาย ต้องแยกออกสองอย่างคือสบายกาย กับสบายใจ ถ้าจิตคนที่ได้รับการฝึกแล้ว เมื่อได้รับ เรียกว่ารับแล้วก็รู้ ก็จะแยก แยกแล้วก็ปล่อยอันนี้คือการฝึก ก็ประโยชน์ของการฝึกอย่างนี้ รับรู้แล้วก็ปล่อยคือวางอารมณ์นั่นแหละ สำหรับคนที่ไม่ฝึกมันทำอย่างนี้ไม่ได้ ธรรมชาติของจิตที่คนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนพัฒนามันทำอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อรับไม่ได้มันก็อยู่ที่นี้อยู่ที่ว่า มันจะฝากไว้ที่กายหรือฝากไว้ที่ใจ ธรรมชาติโดยภาพรวมก็คือ มันก็เอาที่กายเป็นหลัก ทีนี้กาย กับใจ จึงเป็นที่มาของคำว่าป่วย ว่าป่วยกายเรารู้ มีคนรักษา มีคนดูแล แต่ก็กายใครกายมัน ต่างคนต่างป่วย อย่าไปป่วยแทนกัน เพราะว่าคนละคนคนละเรื่อง แต่เราก็ดูแลรักษากันไปตามอาการเหมือนหมอรักษาเรารักษาตามอาการ ถามว่าหายขาดมันไม่หาย ไม่มีโรคไหนหายขาด เพียงแต่บรรเทา เพราะฉะนั้นใช้ยาบรรเทาเช่นปวดอย่างนี้ ยาบรรเทาปวดแต่ไม่ได้แปลว่าความปวดมันหายไปคือไม่เป็นอีกเลย มันไม่ใช่ เพียงแต่บรรเทาเบาบางอันนี้คือโรคของกาย โรคของกายนี้ไม่มีใครไม่เป็น แต่ว่าก็จะเป็นมากเป็นน้อยทิ้งระยะ หรือนานๆก็รู้สึกตัวเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีแต่ไม่เป็นเลยนี่ไม่มี เพราะนั้นเรามองสิ่งนี้ว่าให้ธรรมดา คนในเมื่อทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็แสดงว่าเรื่องปกติเรื่องธรรมดา อันนี้คือธรรมดา แต่ว่าคนที่โชคดีหน่อยคือ เจ็บไข้ได้ป่วยตอนมีอายุเยอะแล้วคือต้องแสดงอาการ อันนี้คือทางกาย โรคทางกายโรคทางใจโรคทางจิตเนี่ย ไม่มีขณะใดเลยที่ไม่ป่วย เราไม่เข้าใจเราสบายหรือสบายอะไรถึงถามว่าสบายกายหรือสบายใจ จิตมันไม่เคยว่างเว้น คือความทุกข์ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องหายาเหมือนกันที่รักษา ยาที่รักษาเนี่ย ถ้าเป็นกายของเรานะก็ยกให้หมอไป หมอเขาก็มีหมอตั้งสารพัดหมอหมอตาหูจมูก ตับไตไส้พุงว่ากันไป ตามวิชาที่เราเรียนมาใครชำนาญทางไหนก็รักษาทางนั้น นั่นคือหมอทางกาย แต่หมอก็รักษาได้เฉพาะคนอื่นรักษาตัวเองไม่ได้ หลายคนที่หมอเป็นมะเร็งรักษาตัวเองไม่ได้ รักษาคนอื่นได้นะนั่นก็เป็นเรื่องแปลกนะ จนโรคทางใจโรคทางจิตเนี่ย เราสะสมสังสมมานานแล้วก็ไม่ใช่เป็นชาตินี้ชาติเดียว วันนี้วันเดียวเดือนนี้เดือนเดียวปีนี้ปีเดียวมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว มันกัดกร่อนจิตใจเรานานแล้ว ทีนี้เรามาตั้งหลักใหม่ว่าเรามาดูว่าถ้าอย่างนั้น คำต่อไปนี้ มันจะเป็นลักษณะอย่างไรเราจะอยู่ยังไงถึงจะให้เป็นอย่างนี้คือ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ ก็คือมีชีวิตอยู่นี่แหละคำว่าอยู่คือมีชีวิต ชีวิตที่เรามีอยู่ในขณะนี้และที่เหลืออยู่ถ้า อยู่รอดเนี่ย เราจะใช้ชีวิตอยู่เนี้ยที่ จะอยู่ยังไง อยู่เหมือนเดิม ที่มันผ่านมา30 40 50 60 70 ปีเหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่าถ้าอยู่เหมือนเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรดีขึ้น ว่า เรายังคิดเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม และจะอย่าไปหวังความเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะเหมือนเดิม เหมือนอาหารนะไปกินข้างใหม่เราก็เดิมนะไม่มีอะไรใหม่ นี่อยู่ทีนี้ต้องถามว่าเราชีวิตเอาเป็นบทเรียนว่าอยู่เนี่ยเราจะอยู่ยังไง ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน คำถามหรือคำตอบตัวต่อไป คำต่อไปอยู่ยังไง อยู่เย็น อยู่แล้วให้มันเย็นเหมือนตอนนี้ อย่าให้มันร้อน มันจะอยู่เย็นจะอยู่ยังไง ก็ศีลเป็นตัวบอกชัดเจน ว่าใครไม่มีศีลไม่มีทางเย็นได้ เอาศีลห้าเป็นบรรทัดฐาน เพราะนั้นถ้าใครอยู่แล้ว มันไม่เย็นก็คือไม่มีศีล ก็ต้องปรับ มันรู้ว่ามันไม่มีก็ทำให้มันมีแค่นั้นเหมือนสตังค์ของเรานะ มันไม่มีสตังค์นะก็ทำให้มีสตังค์คือหามาแสวงหา ลงมือปฏิบัติอยู่เย็น อยู่เย็นเป็นสุขเป็นก็สบายแล้ว เรียกว่าอยู่เป็น อยู่เป็น คำว่าเป็นมันก็ตรงกันข้ามกับคำว่าตาย ถ้ามันไม่เป็นมันก็ตาย แสดงว่าถ้าเราอยู่ไม่เป็นมันก็คือตาย ตายอะไรตายยังไง ตายจากความดี คือไม่มีความดีเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเลยในวันวันหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับคนตาย คนตายต่อให้อยู่3 เดือน100 วันดูเป็นปีมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันตาย คือไม่มีความดีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนี่อยู่เย็นเป็นเรียกว่าอยู่ไม่เป็น ก็ต้องมาอยู่ให้เป็นอย่าให้มันตาย คือตายจากความดี อยู่เย็นเป็นทีนี้สิ่งที่ตามมาถ้าทั้งหมด มันไม่มีความวิตกกังวลแล้วมันสบายมันสุขะ คือมีความมั่นใจ ในตัวเองว่าเราอยู่แล้วมันเย็นแล้วอยู่เป็นคือไม่ตายก็สุขะคือสบาย นี่คือภาพรวมของชีวิตของมนุษย์เราของคนเรา ทีนี้ถ้ามันจะละเอียดไปกว่านั้น ในภาคปฏิบัติก็คือ เราจะต้องทำอย่างไรถึงจะอยู่เย็นเป็นสุขอย่างแท้จริง อะไรเป็นตัวชี้วัด อะไรเป็นตัวบ่งบอก ความเป็นอยู่เราทุกวันนะมันบอกอยู่แล้ว บ่งบอกทางไหน ก็ยืนเดินนั่งนอน อันนี้คือตัวบอกว่า วันวันหนึ่งเราก็มีอาการของกายแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีมากไปกว่านี้นะ ยืน เดิน นั่ง แล้วก็นอน นี่เป็นการเรียงเราสังเกตใช่ไหม เรียงลำดับ ถ้าเป็นการสอนบอกว่าสอนในสิ่งที่ง่ายไปหาสิ่งที่ยาก ถ้าเป็นคุณครู เวลาอธิบายก็อธิบายสิ่งที่มันง่ายไปสิ่งยากนี่เรียงลำดับแล้วคือธรรมชาติ ที่มันเป็นอยู่เนี่ยเราเรียงความสำคัญ ว่าหนึ่งคือยืน เดินนั่งนอน แปลว่ายืนในชีวิตประจำวันคือน้อยที่สุดละ อาการของกาย การยืนของแต่ละวันยืนน้อยที่สุดเหตุผลเพราะอะไรทางกายภาพ ยืนนานไม่ได้เลือดมันไปเลี้ยงสมอง ต้องมานั่งต้องมาเดินต้องมานอนคือเปลี่ยนอิริยาบถ เพราะอะไรถ้าไม่เปลี่ยนยืนนานๆ ทุกข์ เริ่มรู้เลยว่า ทุกข์ คือมันไม่สบาย เริ่มลำบากแล้วแต่ใครไม่เชื่อลองยืนอยู่ เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมก็อาศัยอิริยาบถนี่แหละ เราลองยืนอยู่ ลองยืนอยู่สักพัก มันจะไม่ไหวมันจะเซมันจะออกอาการมีอาการบ่งบอก สรุปก็คือ ในบรรดาอาการทั้งสี่ ต่อของทางกาย ยืนเนี่ยเป็นการทำได้น้อยที่สุดในชีวิตประจำวัน ต่อไปเดิน เดินมากกว่ายืน เราจะเห็นว่าการเดินเดินสักพักมันเดินมากไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องให้ดีเดินจงกรมเพื่อให้รู้ว่า เดินมากกับเดินน้อยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่เห็นความแตกต่างก็รู้แต่ว่าเดินเฉยๆ แต่ไม่เห็นความแตกต่างอันนี้ตัวที่สองยืนเดินนั่ง อันนี้น่าจะเป็น ยาวกว่าเพื่อนแต่ไม่ยาวที่สุดนะ เหมือนที่เราทำตอนนี้ อันนี้คืออิริยาบถที่เราทำเป็นประจำคือเห็นเป็นประจำเลย แต่เราลืมไปว่า อิริยาบถที่เราใช้มากที่สุดคือนอน เห็นไหมทั้งคืนเกือบทั้งคืนค่อนข้างคืน เราหมดเวลาไปกับการนอน เคยเปรียบเทียบให้ฟังเสมอว่า เวลาเรานอนหลับ ในอิริยาบถที่นอน มันเป็นอิริยาบถของคนตายไม่ใช่อิริยาบถของคนเป็น เพราะวันหนึ่งข้างหน้านั่นแหละคืออิริยาบถที่ถาวรของเรา แปลว่าเป็นอิริยาบถที่ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ไม่เกิดบุญไม่เกิดบาป เพราะฉะนั้นเราจึงเสียเวลาไปกับการนอนมากที่สุดในชีวิต หมายความว่าวันหนึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรกับการนอน เป็น10 ชั่วโมงนะบางคนนะ บางคนตอนนี้ยังไม่ตื่นก็มีนะ มันเกิน10แล้วนะ นี่คือเสียเวลาคือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นอิริยาบถที่เราจะทำนี่คือยืนเดินนั่งนอน นอนนี่ตัดเอาไปเลย ยกเว้นนอนยังไม่หลับ ถึงนอนไม่หลับก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้านอนหลับแล้วตัดออกไปเลยเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องที่ได้ประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงเลยเหลือสามอิริยาบถเท่านั้นแหละ คือยืน เดินนั่ง ยืนนี่เป็นเราบอกกันแล้วเป็นอิริยาบถที่มันทำได้น้อยมาก สักพักก็ต้องนั่งเพราะนั้นอิริยาบถที่เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือ นั่ง แล้วก็เดิน นี่คือจึงเป็นที่มาทำไมเราปฏิบัติธรรมโดยอิริยาบถนั่งแล้วก็เดินให้มันมากที่สุด นี่คือเหตุผล ทีนี้ ยืนเดินนั่งนอน โดยปกติ โดยทั่วๆไปคือ มันไม่มีสติกำกับ คือการกระทำโดยปราศจากสติ สติเหมือนกันแต่สติที่เป็นอัตโนมัติคือสัญชาตญาณ มันไม่ได้เกิดจากการฝึกอย่างแท้จริง มันจึงไม่เกิดปัญญา อันนี้สำคัญ แต่ถ้าเรามังเอาเช่นเดินไปกลัวมันเตะนั่นเตะนู่นนี่ก็มีสติเหมือนกัน สติแค่ระวังนิดๆหน่อยๆอันนี้แต่มันก็มีประโยชน์นะ แต่ต้องการให้เรามีสติอย่างแท้จริงให้อยู่กับตัวอยู่ใกล้ตัว มันจึงเกิดจะเรียกว่าสติปัญญาคือเกิดสติและเกิดปัญญาเนี่ยมันต้องจิตใจต้องจดจ่อต้องฝึก คำว่าฝึกในตรงนี้คือฝืน มันต้องฝืน คือฝืนธรรมชาติคือธรรมชาติมันไม่อยากอย่างนี้เช่นนั่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวเวทนาตามมาแล้ว นั่ง คือใช้รูป ต่อไปที่ตามมาคือเวทนาแทนที่จะรู้จักขันธ์ห้าดีขึ้น ในขณะเดียวกัน ในชีวิตประจำวันก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาบอกขันธ์ห้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะ นั่งไปสักพัก5 ที 10 ที 15 ที อันนี้คือรูป กำหนดอยู่หายใจเข้าออกเวทนากำลังจะปรากฏตัวให้มันเห็น คือให้จิตมันเห็นนะมันทุกข์พอเวทนาปรากฏตัวบอกเอามาถอยแล้ว ไม่เอาละพูดแค่ประกาศแล้วมันจะไปเห็นครบได้ยังไงขันธ์ห้า เมื่อเห็นไม่ครบสติปัญญาเอาอะไรมาเกิด คุณธรรมใดๆจะอะไรมาเกิดมันไม่มี เนี่ยเพราะเราไม่ฝืน ฝึกเหมือนกันแต่ไม่ฝืน คือฝืนธรรมชาติคำว่าฝืนใช่ไหมครับว่าทวนกระแส กระแสโลก มันต้องทวนกระแสแต่ถ้าเราไม่ทวนมันก็ตาม ตามก็คือไหลน้ำไหลไปไหนมันก็ตาม สุดท้ายก็โดนกระแสน้ำพัด น้ำพัดไปไหน มันก็ลงที่ต่ำอันนี้คือธรรมชาติของเขานะ ธรรมชาติของน้ำคือมันไหลลงที่ต่ำ ธรรมชาติของอารมณ์เนี่ย มันก็เหมือนกันถ้าเราไม่ฝึกคือไม่กั้นไม่ปิด มันก็จะไหลลงไปอย่างนี้ อันนี้คือธรรมชาติของเขาเพราะนั้นจิตมันต้องฝืนต้องฝึกต้องกั้น ตัวเอง เพราะนั้นการฝึกในอิริยาบถทั้งหมดให้มีสติ ให้มีสติในที่นี้ก็คือ ให้เรารู้ตัวให้ระลึกได้นึกได้คิดได้ มันก็จะมีประโยชน์ ในการดำรงชีวิตประจำวัน มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องเดิมๆละ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเดิมเช่นทุกขเวทนาที่มันอยู่เช่นนั่งและเวทนามันก็เรื่องเดิมแต่เรารู้จัก มากขึ้น เริ่มต้นจากรู้จักรูป รู้จักเวทนาหยาบก็ยังดีในเบื้องต้นรู้จักเวทนาที่มันปรากฏอยู่เนี่ย อันนี้คือเวทนาและสุดท้ายสำคัญก็คือปล่อย ลองปล่อยดูว่าเวทนาที่มันปวดแข้งปวดมันจะตายไหม ก็ปล่อยให้มันตาย ให้มันรู้ไปว่านั่งสมาธิปวดแล้วมันตาย ให้โลกบันทึกไว้เลย มันไม่มี พอสักพักก็บอกถ้าอย่างนั้นก็หลักอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ใช้ไม่ได้ แปลว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันก็ใช้ไม่ได้นะงั้น แสดงว่าสอนมาผิดอันนี้เป็นหลักพิสูจน์ แสดงว่าสักพักไอ้เวทนามันอยู่ที่มันก็คลายลงจิตเราไม่ไปยึดตรงนั้น คือไม่ไปจดจ่อตรงนั้นไปคิดอย่างอื่นที่มันก็หาย มันก็ไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวพักมันก็มาใหม่ อยู่อย่างนี้ เราก็รู้ละตอนนี้อ๋อมันเกิดได้มันก็หายได้ เราเข้าใจก็จะใช้ได้กับทุกเรื่องละ เวทนาสัญญาเพราะอะไรมันรู้ว่าตัวเนี้ยมันปวดแข้งปวดขาเพราะสัญญา มันบอกว่ากิริยาการอย่างนี้มันเป็นทุกข์คือมันไม่สบาย อย่างนั้นมันสุขะคือมันสบายสัญญามันทำหน้าที่ สัญญาสังขารมันก็ปรุงเนี่ยอันนี้คือขันธ์ห้า เป็นที่มาของความลำบาก คือความทุกข์ะนี่แหละ แต่ว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่ไม่รู้พุทธเจ้าจึงบอกมาเปิดมาเผยชี้แจงแสดงให้เรารู้นี่คือ ลักษณะของความเป็นอยู่ของมนุษย์เรา ถ้าจะแก้ไขแก้ไขอย่างนี้ อันนี้คือความ ธรรมชาติ ในชีวิตประจำวันของพวกเราซึ่งในอิริยาบถทั้งหมดนี้เรามีกันทุกคน เราทำกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า สติมันตามไม่ทันเพราะนั้นหลักในการฝึกสิ่งเหล่านี้เรียกว่าสติปัฏฐานนั่นเอง คือฐานของการฝึกสติ ก็ฝึกที่ไหนฝึกที่กาย ฝึกที่ไหนฝึกที่เวทนาทีนี้เวทนามาแล้วเราไม่สู้อ่ะจะอะไรมาฝึกอ่ะ กำลัง จะปรากฏขึ้นมาแล้วไม่สู้ เปลี่ยนอิริยาบถซะแล้ว ไม่ทันรู้เลยจะอะไรไปสู้กับเวทนาจิตจิตมันบอกจิตมันถอนแล้วจิตไม่เอาแล้ว แกมาจิตทำธรรมะอย่าไปต้องไปพึ่ง อย่าไปหวังอย่าไปพึ่งพิงอะไรมันจะไม่อะไรปรากฏขึ้นมาเลย ถ้าไม่ผ่านขั้นตอนนี้เพราะนั้นการฝึกสติปัฏฐานคือให้เราตามรู้ ตามดูตามเห็นอันนี้ตามภาษาเลย ไม่ใช่ตามอะไรที่หมายมากว่าเดินตาม คือจิตเราดู รู้กิริยาการของมันตามรู้ตามการรู้คือเกิดขึ้นให้มันรู้ ว่าอันนี้อะไรมันเกิดขึ้นสุขเกิดขึ้นทุกข์เกิดขึ้นพิจารณาจนถึงที่สุดของมัน จนจบ ทีนี้เราตามรู้ไม่ใช่ไปเดินตามนะไม่ใช่คิดไปตามมันนะ ตามรู้ตามดูคือให้เห็น ตามให้เห็นเห็นด้วยใจเห็นด้วยสติปัญญา ตามรู้ตามดูตามเห็นจนเห็น เห็นในที่นี้คือเห็นความจริง ตามความเป็นจริงของเราอ่ะจึงเรียกว่าวิปัสสนา พิจารณาเห็นด้วยใจ เห็นด้วยตาในไม่เห็นด้วยตาหนัง ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ ไม่ใช่คิดเอาเอง วิปัสสนาไม่ยกอะไรแล้วก็คิดเอาเองแล้ววิปัสสนา นั่นมันวิปัสสนึกคุณนึกเอาเอง แต่มันก็ได้อยู่ ได้ปัญญาเกิดจากความคิด จิตตมยปัญญา แต่ไม่ได้ปัญญาเกิดจากการภาวนาคือภาวนามยปัญญา นั้นถ้าจะใครให้เกิดปัญญาได้ก็ต้องลักษณะอย่างนี้ คือใช้ รูปร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้าตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมว่าเกิดแก่เจ็บตายมันไล่หลังเรามาเรื่อยๆมันไม่ได้ยกเว้นใครอย่างวันนี้ก็มี ฝั่งโน้นเขาก็มีหมดลมหายใจ ก็คือตายนั่นแหละ อายุก็ไม่ได้เยอะกลางคนเอง ไปซะแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นลมหายใจจึงเป็นของที่มีค่ามากที่สุดในตัวตนเรา เมื่อใดก็ตามถ้าเราหมดอันนี้หรือขาดอันนี้ไป ขาดลมขาดไปชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเช่นหายใจไม่ออกนี่ก็ลำบากแล้ว ยังไม่ขาดใจนะแค่ขาดลม มันไม่สม่ำเสมอก็ลำบากแล้วมันต้องใส่เพิ่มแล้วใส่ออกซิเจนแล้วตัวช่วยหาตัวช่วยแล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้เห็นไหม ความสำคัญของลม เพราะนั้น ถ้าเราใช้อะไรไม่เป็นใช้อะไรไม่ได้เลยใช้ของที่มีอยู่นี่แหละคือลมหายใจ ให้มันเป็นประโยชน์หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ อยู่อย่างนี้สุดท้ายเราจะเห็น คือเห็นลมเนี่ยแหละ เห็นลมหยาบ ลมกลางลมละเอียด ที่มีอยู่แล้วสุดท้ายเราจะเห็นคุณค่าของลมหายใจ ทุกวันเราไม่มี แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหายใจทิ้งหายใจขว้าง หายใจเข้าหายใจออกเฉยๆไม่ได้ประโยชน์อะไรคือไม่มีสติกำกับ มันจึงไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะนั้นก็อย่าปล่อย ให้ลมหายใจหมดไปเฉยๆจนวันสุดท้าย ไม่มีลมให้หายแล้ว มันก็เหลือแต่ใจตอนนี้ตอนนี้ใจตอนนั้นนะ ทีนี้เราพูดในเบื้องต้นว่าโรคมีสองอย่างคือโรคทางกาย โรคทางกายเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเขาเอาไปเผาก็หมดแล้ว มันไม่ติดไปนะเอาไปฝังก็หมดแล้ว โรคทางกาย มันไม่หายมันก็ต้องหาย แต่โรคทางใจมันไม่ได้หายนะ มันติดที่ใจ มันอยู่อีกยาวนาน ถ้าเราไม่เริ่มรักษาตั้งแต่วันนี้ โรคที่ใจ โดยที่เราไม่เริ่มรักษาเลยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันตราย เรียกอันตรายถึงชีวิต เพราะนั้นถ้าใครอยากให้อยู่เย็น เป็นสุขก็เริ่มลงมือได้แล้ว ชีวิตเราก็จะอยู่จริงๆคือมีความเป็นอยู่เนี่ยจะขึ้น เย็นก็คือ มีศีลคือสบายเป็นก็คือมันจะไม่ตายเหมือนคนไม่ตาย มันต้องเป็นได้ประโยชน์จากความเป็นอยู่เย็นเป็นสุข ก็เป็นสุขแบบโลกบ้างโลกแบบธรรมบ้างก็ยังดีแต่ให้รู้จักว่าอยู่เย็นเป็นสุขก็ขอให้ ผู้เรา ได้ อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านเถิด ตอนนี้ก็ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วรับพรนะทีนี้นะ รับพร พรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา วานิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส เตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวา นิสนิจังวุธาปจายโน จั ต ธรรมาวัฏันติ ยุวันโน สุขัง ปา ลังอายุโดภละโดทิโร ปฏิภาณโด โลกาจานังตเมทาเว อธิกัสสเต อายุนันตวาพลังวันนัง ปฏิภาณโด เอกายยาสวาหุติปปัสสติเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต วะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ปันเทวตา สัมวังคา นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต